สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ วิเคราะห์ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนซิตี้พบสเปอร์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงนี้มีเกมบิ๊กแมตช์ให้แฟนบอลได้ดูกันทุกสัปดาห์ โดยคู่นี้จะเป็น 2 ทีมที่เพิ่งจะแพ้มาเมื่อเกมที่แล้ว เจ้าถิ่นเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตอนนี้ทั้ง 2 ทีมมีคะแนนห่างกันอยู่ 6 คะแนน แต่สเปอร์ลงเตะมากกว่า 1 เกม หากบุกมาเก็บชัยชนะได้ก็จะทำคะแนนไล่จี้หัวตาราง ส่วนเจ้าบ้านก็ต้องการคะแนนเพื่อกลับไปลุ้นแชมป์เหมือนกัน คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบสเปอร์ลงเตะในคืนวันที่ 19 มกราคมเวลาตี 3 ณ สนามเอติฮัดสเตเดียม ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้อยู่ในอันดับ 2 ของตารางมี 39 คะแนน ลงเตะ 18 เกม ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 3 แมนซิตี้ยิงได้ 46 ประตู เสีย 18 ประตู เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนครับ แมนซิตี้กำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก ลูกทีมของเป๊ป กัวเดโอล่าทำคะแนนในลีกหล่นหายไปอย่างต่อเนื่อง 5 เกมหลังสุด เพิ่งเก็บมาได้เพียง 7 คะแนน ทำให้ตอนนี้มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอยู่ถึง 8 คะแนน ต้องรีบเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้เร็วที่สุด ส่วนเกมนัดล่าสุดเสียท่าบุกไปพ่ายให้กับคู่ปรับร่วมเมือง 2-1 ทั้งๆที่เป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนและครองเกมเอาไว้ได้เกือบทั้งหมด ความผิดพลาดเพียงไม่กี่จังหวะก็ทำให้แต้มหลุดมือ เป็นบทเรียนสำคัญที่เป๊ป กัวเดโอล่าต้องรีบแก้ไข เกมสวนกลับเร็วของคู่แข่งมักจะสร้างปัญหาให้เกมรับอยู่ตลอด เป็นจุดที่ต้องระวังให้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเกมรุกต้องปิดเกมให้เร็วให้ได้ การขึ้นนำจะช่วยให้เกมรับไม่ต้องเจอกับความกดดันมากเกินไป มากันต่อที่ความพร้อมของนักเตะ จอห์นสโตนเป็นนักเตะรายล่าสุดที่มีอาการบาดเจ็บไม่พร้อมในเกมนี้ ส่วนคนที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อย่างรูเบน ดิอาสมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้น แต่ยังเร็วไปที่จะลงสนาม ทำให้เกมนี้เซนเตอร์จะหายไปถึง 2 คน มานูเอล อาคันจีและนาธานอาเก้จะต้องรับหน้าที่ต่อเช่นเดิม ส่วนผู้เล่นในตำแหน่งอื่นน่าจะส่งตัวหลักลงสนามพร้อมหน้า ในส่วนแนวรุกแจ็ค กรีลิช จูเลียน อัลวาเรสมีลุ้นสอดแทรกลงตัวจริง คาดการณ์ 11 ตัวจริง ผู้รักษาประตูอาเดสัน คลายวอลเกอร์ มานูเอล วาคันจี นาธานอาเก้ ชูอัล กันเซโร โรดี้ อิลคาย กุนโดกัน เควิน เดอบรอย แบร์นาโด ซิลบา แจ็ค กรีลิช และเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ มากันต่อที่ความพร้อมของทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตอนนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ 5 ของตารางมี 33 คะแนน ลงเตะไปทั้งหมด 19 เกม ชนะ 10 เสมอ 3 และแพ้ 6 สเปอร์ยิงได้ทั้งหมด 37 ประตู เสียไป 27 ประตู มากันที่ความพร้อมของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ผลงานยังลุ่มๆดอนๆ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ช่วงหลังนี้สเปอร์สามารถแพ้และชนะได้ทุกทีม เกมล่าสุดลงเล่นในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เปิดบ้านเจอคู่แข่งโดยตรงอย่างอาร์เซนอล ถึงแม้ว่าจะสร้างโอกาสยิงได้มากกว่า แต่เมื่อไม่เด็ดขาดและยังมีความผิดพลาดในเกมรับ สุดท้ายก็จบลงด้วยการพ่ายแพ้ 0-2 หล่นมาอยู่อันดับ 5 ของตาราง ดูเหมือนว่าตอนนี้อันโตนิโอ คอนเต้จะมีปัญหาให้แก้เต็มไปหมด ทั้งสภาพจิตใจของนักเตะที่ไม่มั่นคง นักเตะหลายคนฟอร์มตก มีความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะเกิดขึ้นทุกเมื่อ และสุดท้ายแท็กติกต่างๆ รวมถึงวิธีการเล่นที่ดูยังไงก็ไม่เข้ากับนักเตะสักเท่าไหร่ มากันที่ความพร้อมของนักเตะฝั่งสเปอร์ โรดิโก เบนตันคูอยู่ในช่วงสภาพเรียกความฟิตมีลุ้นกลับมาช่วยทีมได้ ส่วนตำแหน่งอื่นตัวหลักอยู่กันครบ สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์กว่าที่ผ่านมา ริชาร์ลิซอนหายเจ็บลงสำรองไปเมื่อเกมที่แล้ว นัดนี้จึงมีโอกาสจะได้ลงเป็นตัวจริงเพื่อเพิ่มความดุดันในเกมรุก เช่นเดียวกับแฮร์รี่เคนที่ยังคงเป็นความหวังสูงสุดของทีม คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูฮูโกโยริส คริสเตียนโรเมโร เอริกไดเออร์ เบนเดวิด มาตโดเฮตี้ อีวานเปเรซิต เอมิลฮอยเบิร์ก อีฟบิซูมา เดยันคูลูเซฟสกี้ ริชาร์ลิซอน และแฮร์รี่เคน ความน่าสนใจในเกมนี้ สถิติการเจอกันในช่วงหลังสเปอร์เป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อย และสามารถเอาชนะได้ทั้ง2เกมในการเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ส่วนฟอร์มในปัจจุบันนี้ก็ไม่แตกต่างกันมาก ทั้ง2ทีมต่างพ่ายแพ้ในเกมดาร์บี้แมตช์มาเหมือนกัน เกมนี้จึงต้องการชัยชนะเป็นอย่างมาก เจ้าบ้านแมนซิตี้ช่วงนี้เกมรุกดูอึดอัดไปหน่อยครองบอลได้แต่หาจังหวะเข้าพื้นที่อันตรายได้น้อย ในขณะที่เกมรับมีปัญหากับจังหวะสวนกลับ ทีมเยือนสเปอร์ประสิทธิภาพเกมรุกลดลงไปเยอะ ความแม่นยำก็ไม่เหมือนเดิม ความผิดพลาดส่วนตัวก็พร้อมแจกของขวัญให้คู่แข่งอยู่ตลอด เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วแมนซิตี้รูปเกมยังดูดีมีทรงที่จะกลับมาได้ง่ายกว่า ส่วนสเปอร์เกมรับโต้กลับที่เคยเป็นทีเด็ดก็หายไป ความมั่นใจของนักเตะก็ต้องใช้เวลา จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เรือใบสีฟ้าจะได้ล้างแค้นคืนจากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คาดว่าเกมนี้แมนซิตี้จะเก็บชัยชนะในบ้านเพื่อคว้าโอกาสในการลุ้นแชมป์ต่อไป คาดเดาสกอร์ในเกมนี้ คาดว่าแมนซิตี้จะสามารถเอาชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 3-1 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ